นะคะวันนี้นะคะพี่ปวกก็จะพามา ยืนยันตัวตนนะคะสิทธิ์ของคนละครึ่งนะคะเฟส2นะคะที่เราสแกนใบหน้าแบบนี้ยังไงก็ไม่สำเร็จนะคะ ก็ต้องมาสแกนที่ตู้ ATM นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เขามีขั้นตอนติดไว้นะคะสำหรับยืนยันตัวตน โครงการคนละครึ่งนะคะ ที่หนึ่งก็มาตู้นะคะ ที่มันจะบอกว่า ID นะคะ Confirm ID นะคะ โดยเรามาที่ยืนยันตัวตนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติ๊กเข้าไปเลยมันเป็นสัมผัส แล้วก็รับทราบและรับรอง ไปที่ยินยอมนะคะ พอยินยอมเสร็จแล้วก็เสียบบัตรนะคะ บัตรประชาชนให้ชิปเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้นะคะ ปิดหน้าไว้เดี๋ยวเห็นบัตร นะคะ โปรดรอสักครู่ระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนของท่านนะคะ
กรุณารับบัตรด้วยค่ะ Please take your card. กรุณารับบัตรด้วยค่ะ Please take your card.
อันนี้คือธนาคารตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ รับบัตร อันนี้คือเราทำไปแล้วครั้งหนึ่งมันก็เลยขึ้นแบบนี้นะคะ ที่จริงก็คือพอเสียบบัตรเข้าไปนะคะเขาก็จะ บอกว่าให้เราไปเช็คในแอปอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้คือมันขึ้นบอกว่า เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราลงไปแล้วรอบนึงเรามา confirm ที่ตู้ไปแล้วรอบนึง โอเคค่ะ จากนั้นให้เราไปสแกนใบหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้าไป หน้า G-Wallet นะคะ ถ้าสแกนสำเร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปดูเลขบัญชี นะคะของเรานะคะ สามารถที่จะโอนเงินได้จากหลาย ๆ บัญชีเลย อย่างเช่นนี้คือ ก็เลือกบัญชีธนาคารของเรา แล้วก็ Copy ตรงด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็น G-Wallet เลขของเรานะคะ ก็ก๊อปไป แล้วก็เวลาจะเติมเงินก็ไปเข้าแอปธนาคาร แล้วก็ทำการ เติมเงินเข้าได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณด้วยค่ะ